เป็นจังไดครับผม66แบบนี้นะครับ ไถเข้าไปนี่เกลี้ยงเลยอ่ะโอ้สุดยอดอีหลีครับหางสับหมก เป็นได เรียบเลยครับผม สูงแบบสูงท่วมรถอ่ะ เดี๋ยวจะใส่นะครับเนาะหางสับหมกไหม ครับต่อเฟื่องหน้าหนานี่ก็บูวันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาตามไปมึงข้างเทิง เหลือประมาณ2ห้อยนะครับพี่เราสิถอยหรือเราสิ กลับลำมานะครับ อ้าวน่าจะถอยครับ ถอยไหมหรือจะไปหน้าต่อ นี่ครับแต่ผมบักไหนพื้นที่มันเรียบๆดีๆกะ ไถออกมาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับงาม ต่อเฟืองหน้าหนานี่บ่ กบมิดเลย ดูดิ โอ้ใส่ดีแท้ของเพิ่นไหม รถก็แห้งนะครับหางก็ใหญ่ เข้ากันจริงๆ น้ำหนักหาง ตันหา โอ้สุดยอดสุดยอด หลังจากที่มัน66นะครับตั้งแต่ผู้ใดติดตามมึงแต่คลิปที่แล้วเนาะ โอ้ผมว่า ของแท้อีหลีครับหางสมกนี่บอกเลยการันตีเลยจบเลย อ่ะจวดมานี่เรียบร้อยแล้วครับ หางสะบก8ใบค่ายวิทย์ผานไถนะครับ AEI บ้านโป่ง โอ้ สุดยอดสุดยอด เอาเรียบร้อยครับผม โอ้ไถได้สวยมากเลยเสียตั้ม สุดยอดเลยครับผม โอ้ยมึงเนี่ยหกหกไหม วันฝากกับหิว สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ